สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า คลิปนี้พบกับนอนหงายคลายฟันยาง แฟนฉัน ทีเคพียิมปะทะกับมิตรมาเนธนักชกชาวเขมร เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า ในศึกกรีดกุนขแมร์เบสไฟปะทะมวยไทย กติกากุนขแมร์ที่สนามบายอนสตึงเมียนเจย กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมกำหนด ห้า ยก ยกละ สาม นาทีพัก สอง เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยสารเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอาละนี่เป็นยังไงมวยเจ้าภาพต้องใส่ชุดแดง ไม่ธรรมดามีเสื้อกั๊กด้วย ลงยันเรียบร้อย ผ้าเกียรติมงคลแองเกิลมีครบชุด เออมวยไทยงานนี้เพิ่งเห็นผ้าเกียรตินี่แหละ เขาให้ใส่ข้างเดียวไงอ่ะแค่นั้นก็พอแล้ว เพียงได้ใส่ นักชกชาวเขมรพิธมาเนธนักชกคนนี้อายุ สิบแปด ปี น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะชกมา ยี่สิบเก้า ครั้งชนะ ยี่สิบสาม แพ้ ห้า เสมอ หนึ่ง ส่วนนักชกไทยของเรา ผิวเนียนอ่อนแอนแม่ โทษทีนะครับ คล้ายๆดูคล้ายๆกับคา เหมือนใครหนูเชิญยิ้ม <laughs> หุ่นก้านหน่วยให้แอเอ้าแฟนฉัน ทีเคพียิมอายุ ยี่สิบ ปี น้ำหนักเท่ากัน ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ชกมา ห้าสิบสาม ครั้งชนะ สามสิบเก้า แพ้ สิบสาม เสมอ หนึ่ง ในนั้นก็มีน็อกเอาท์ เก้า ครั้งเชีย และเป็นชาวบุรีรัมย์ติดชายแดนเขมรนู่นแหละ เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรมเลิศล้ำเมืองกีฬา นั่นก็คือคำขวัญประจำจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้โห มีของพระเอ้าตกลงกติกา
ចា កីឡាករទាំងពីរ កំពុងតែ ស្វាគមន៍ គ្នានៃ ការប្រកួតប្រដាល់គុន ខ្មែរ ពីលោកអាជ្ញា កណ្ដាលអូ ភូថង
ตามโน่นนี่นั่นเด้อเข้าใจไปว่าคนละภาษา ระวังหำให้ดีจะเตะหำกัน ไปเขามุม
Great គុនខ្មែរ Best Fight។
ประมาณนี้ อ่ะ อ่ะยกแรกแหกหมานมุมน้ำเงินเป็นนักชกไทยเอาละยก แรกสับมือชกแล้วกรรมการเป็นยังไง เอา โอ้ยนึกว่ากบ <laughs> จะกระโดดแม่ ทำทำให้เหมือน signature ของตัวเองก่อนชกเหมือนก้มๆเหมือน กบจะกระโดดยังไงไม่รู้ ทำให้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอัตลักษณ์วัน อ่าโอ้ย อัตลักษณ์มันเป็นยังไง อยากจะมีเป็นของตัวเอง เมื่อกี้ไหว้ครูยังเดินสามขุมเก้าย่างคล้ายมวยไทยทุกอย่าง อืมตรงไหนตรงไหนเป็นของเขมรวงดูซิ ในนั้นมีแม่การแต่งตัวมวยไทยชัดๆในกำแพงไม่มีครับแบบนี้ ไปหาที่ไหนล่ะ อ่าถีบมา พิษพิษอ่า พิษโอ้ยทรงผมกรรมการ เปิด สีข้างแน่ เทไปอีกแบบเดินเข้าหายันเต็มหลังเลย สองคนนี้ไม่มี ศักดิ์ศรี มีแต่ศักดิ์ขาวดำโอ้แททูทีมสกัดไว้ก่อนแฟนฉัน หรือแฟนใครไม่รู้ อ่าเป็นยังไงพิษมาเน็ตอ่า ยังขยับมาหาโดนเตะซ้ายไปที่หนึ่งโอ้โหตัดล่างเททิ้งเข้าไป อ่าเป็นยังไงขยับก็หาแล้วได้ใจอายุสิบแปดปี ทำไงได้ของเรานี่ก็ยี่สิบปีห่างกันสองปีกำลังห้าวทั้งคู่ เป็นยังไงมวยสร้างของชาวเขมรลื่นไปนิดนึงอ่าตุ้ยท้องไปบอบบางซะเหลือเกินของเราดูสิครับ เออดูบอบบางเนาะ หุ่นหน่วยก้านบอกว่า ต่ำกว่าสองเซนติเมตร ดูสิว่าต่ำจริงกว่าหรือเปล่า อ๋อยกก็หา ที่สกัดไว้ก่อน อีกคนมวยซ้าย อของเรานี่มวยซ้ายครับเอาขวาออก โอ้ยพิษอืมพ่นพิษเข้ามา เป็นยังไงโอ้ยขวาอีกดอก ยังไม่เป็นไรยังหลบหลีกอ่ะกันไว้ก่อน บ้องหู อ่าเป็นยังไงแฟนฉันโอ้ยออกซ้ายดอกนี้เนื้อเนื้อเน้นเน้น เต็มสีข้างทีสกัด ไว้อีกยังไงโอ้โหเตะตัดล่าง เสียหลักไปนิดหนึ่งไม่ติดเชือกก็ล้มไปแล้ว ยังไง จะมาเตะตัดล่างเห็นตัวผอมๆอย่างนี้ แม่ หุ่นดูแลบอบบางเหลือเกินผิวเนียนด้วยโอ้ ดูอย่างนี้รู้ เข้ามาที่แต่ สายไม่เป็นไร ขยับก็หายังยกแรกอยู่ครับท่านผู้ชมเครื่องยังไม่ร้อน จะเอาหมดยกพอดี ฮะยังไม่มีให้น้ำเลยยกสองมาแล้วอ่ะ เรียเกินของเรา ไปยังไงมาอ่าริงเกอร์ยกป้ายแล้วก็ไป ยกที่สอง อ่าเครื่องเริ่มร้อนเข้ามาเตะตัดมั่งเกี่ยวล้มลงไป ก้นขี้ทางบับเลยอืมอ่าขยับก็หาจะออกไม่ออก ของเรารอจังหวะอยู่เหมือนกันแยบวัดระยะวัดระยะเข้ามาก็จะถีบเอาแต่ไม่ยอมเข้า เอาซ้ายขวาแต่โดนอากาศเป็นแผลเวอร์วะอืม <laughs> เอาออกยังไงเสียบเขา ตอบไหมตอบไหมตอบโต้ไหมอืม อ๋อเตะตัดล่างเหมือนกันแลกคนละจึกอ้าเตะดอกนี้สวย อืมเถนกวาดลาน ยังไงเข้าไปไม่โดนไม่เป็นไรวืดไปทีหนึ่งทีบสกัดแล้วก็ล็อกไว้ก่อนล็อกของคอยล็อก ล็อกล็อกล็อกเด้งเข้ามาแล้วพิษพิษพุ่งพิษก็โดนแฟนฉันเสียบเข้าไปดอกหนึ่งโดนคนละดอกอ้าวชึกชึกกรรมการยืนดู มือกล้องขอโทษทีนะครับกล้องของเราอาจจะมีมุมเดียวเพราะว่าไม่ใช่กล้องสนามเด้ เราก็เฮ้เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อืม เมื่อกี้นี่ได้ยินบอกว่าเฮ้าบอกแยกแล้วแต่ว่าเขาก็แยกอืมประมาณนั้นแหละตัดคะแนนดีไหมข้างล่างบอกว่าไม่ต้องตัดอ้าวไม่ตัดก็ชกกันต่อ เป็นยังไง อืมอีกคนหนึ่งพูด ภาษาเขมรอีกเฮ้ยโดนฮะโอ้โหยังให้โอกาสไม่นับไม่นับ โอ้โห อย่าล้อเล่นนะเนี่ยหมัดหมัดนี่ได้ข่าวว่าหมัดหนักด้วย ตัวนี้กำลังห้าว ยังไง เมื่อกี้ ยังไงยังไงกรรมการไปขอความคิดเห็นว่าจะหักคะแนนไหมเหรอ ยังยังไม่หักเขาก็ไม่หักเสียบเข้ามาก็เสียบคืนดอกนี้เน้นเน้นเนื้อเนื้ออ่าเป็นยังไง แทงไปหนึ่งดอกอืม ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมเนี่ยกด YouTube ชุมชนนี่เยอะเหลือเกินคำว่าเสียบมั่ง อืม แล้วก็ แทงมั่งอย่างเงี้ย แล้วคำหนึ่งที่ การเสียชีวิตเนี่ย เขาก็ให้ตัดออกเป็นตุยไปซะนี่เออ <laughs> อะไรกันนักกันหนากดเยอะแยะ เลยไม่ใช้คำนี้ ติ๊กต็อก นี่คงไม่ได้แล้วไหม ต้องใช้คำว่าตุยแทนถ้าเขียนเป็นภาษาก็ต้องเอาอักษรภาษาอังกฤษมาบวกกับภาษาไทยอย่างนั้นแหละโอ้ยดอกนี้ก็ไปเป็นยังไงดอกนี้ เด้งคนละเด้งดึก ตึกปักไหมปักปักเข้าไป ฮะหมดยก อ้าวยกที่สาม เรนเกอร์ของเรามาอีกแล้วโอ้โหเครื่องร้อนแล้วครับท่านผู้ชม คุณคำปอยอย่ามาพูดอีกนะว่าอย่ากระพริบตายกนู้นยกนี้อะไร ไม่ให้พูดก็ไม่พูดครับทางตาดูก็แล้วกัน <laughs> อ้าวยกนี้ทางตาดูมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> อย่างนี้ใช่ไหมได้ใช่ไหมเออ แม่อย่ากระพริบตานี่ ยังมายังมาเบรกกันอีกอืมใช้ฟุ่มเฟือยเหลือเกินผมไม่ได้ใช้เออทุกยกนี่ครับท่านผู้ชมอืม เป็นคู่คู่ไป ล็อกล็อกอ๋อโดนเด้งโอ้ยหลายดอกหักเหลี่ยมปั้งเข้าไปดอกเดียว ยังไงหักเหลี่ยมหักเหลี่ยมอืมโอ้โหซอยยิกยิกเลยนะเนี่ยนะอืมขยันซอย อืม เล็กสั้นขยันซอยยาวใหญ่แต่ไร้ผลตัดไม่ลงเสียบเข้าไป โอ้หักเหลี่ยมเสียบมา ยังไงเด้งโอ้หลักเหลี่ยมของเรา อ๋อกรรมการยังไม่แยกลุยต่อสิ เด้งมาเด้งคืนเด้งมาเด้งคืนโอ้โหเสียบตรงๆนี่แหละโอ้โหสงสงครามเข่าแล้วครับสงครามเข่าเป็นยังไง เเข่านี้ก็มีอยู่ห้าแบบเข่าตรงเข่าเฉียงเข่าโค้งเข่าโยนแล้วก็เข่าลอยดูสิว่าจะมีเข่าอะไรลูกถีบดอกนี้อยู่ในลักษณะการใช้เท้าเตะและถีบนั่นเอง ถีบอ่าใช้เท้านี่มีอยู่สองแบบเตะกับถีบ ยังไงปากเข้าไปเกี่ยวล้มลงป่องงอง <laughs> อ่าชกต่อ แม่ไม้มวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกมีอะไรมั่ง ดูสิ การใช้หมัดก็มี หมัดนี่มีอะไรอ่ะหมัดก็มีอยู่สี่แบบเหมือนกันหมัดตรงหมัดตัดหมัดตวัดหมัดเสยเอาสิว่าจะมีหมัดอะไรไหม อ่า เอาเดินเข้าหาแล้วปักเข้าไปขี้โพ่ไปที่หนึ่งเสียบเข้าไปอีกที่หนึ่ง เออเอาให้ขี้กระตือกหลบไม่ทันเลยปักเข้าไป ยังไง อะไรคุณคำปอยขี้กระตือกอ้าวพยาธินั่นแหละหลบไม่ทันเสียบเข้าท้องนี่เออ หลบไม่ทันโดนโดนยังไง ลมเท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 กรรมการดึง <laughs> โอ้ ต้องดึงเอวไว้ก่อน อืมยังไงอืมยังยังเข้ามาหาโอ้โหท้องดอกนี้เป็นยังไงปากเข้าไปเสียบคืนเสียบมาก็อ้าวเด้งไปเด้งไปเสียบเข่าอีกที โอ้ยโดนอะไร แต่แต่ดูไม่ทัน โดนหมัด เออ บอกเลยว่ามีหมัดอะไรหมัดตรงหมัด อะไรมั่งเนี่ยเออโอ้ย หมัดตรงหมัดตัดหมัดตวัดหมัดเสย อ่าเอาสู้สู้ยังลุกขึ้นมาได้อยู่สับมือชกเอาหมดยกพอดี <laughs> คุณพระ <laughs> คุณพระระฆังช่วยเอายกที่สี่ อืม มีไหมนี่ห้ายกจะครบไหมเนี่ย ท่าทางเหมือนจะครบยกเอา ดูกันต่อ บอกว่าเอออย่ากระพริบตาก็ห้ามพูดแล้วอย่าทางตาเอ้ยเอาทางตาดูดีให้ดีดีมีดีดูให้ดู มีดูให้ดีเสียบเข้าไปเอาเด้งเข้ามาเด้งเอาโอ้ยหลายดอกแล้วเสียบคืนยังไงเอาเอาแฟนฉันแฟนฉันแฟนแฟนใครแฟนมัน <laughs> พิธมาเน็ตยังไงโดนเตะซ้ายเข้าไปโดนอีกดอกหนึ่งโดนอีกดอกหนึ่งยังยังไม่พอเดินเข้ามา <laughs> โดนอีกดอกหนึ่งโอ้โหสายผ่านตลอดโดนแล้วเห็นไหมเอาแล้วไว้คลายฟันยางนอนหงายคลายฟันยางตามที่ผมเขียนปกไว้แล้วล่ะเออลงปกไว้เลยท่านี้แหละ นอนหงายคลายฟันยางเรียบร้อยคลายฟันยางเป็นยังไงโอ้โหประกาศชัยชนะซะแล้วแฟนฉัน ทีเคพียิมนะเรียบร้อย โอ้ อะช่วยกัน โอ้โห ฉีดสเปรย์เย็นเลยล่ะเออโดนแข้งต้นไหนมั่ง <laughs> นี่ไงดอกนี้ กะตวัดบนแต่ไม่โดนไม่เป็นไรเอาใหม่สีสีปักนี่ดูกซ่วงในสีข้างนี่แหละ โอ้หายใจแทบไม่ทัน
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ